ก็สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่กันใน MakaBall นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติอิตาลีนะฮะ ที่สามารถเอาชนะทางอังกฤษแล้วคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นี้ไปได้นะครับ ก็เอาชนะด้วยการดวลจุดโทษครับ สามต่อสอง ครับ แล้วว่าในเวลาเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ไปฟังบทสรุปกันเลยนะครับ ก็เริ่มกันเลยฮะ ก็เริ่มมาแค่ สอง นาทีฮะ แฟนบอลอังกฤษต้องดีใจกันครับ เมื่อได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จากจังหวะที่คีแรนทิปเปียร์ฮะ เปิดบอลจากฝั่งขวาครับ โค้งมาเสาสองแล้วลุคชอครับ จังหวะนั้นว่างอยู่ครับ วอลเล่ด้วยซ้ายฮะ เข้าไปตรงตาข่ายฮะ ถือเป็นประตูแรกในนามทีมชาติของเจ้าตัวเลยนะครับ และเป็นประตูที่ยิงเร็วที่สุดในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโรอีกด้วยนะครับ จากนั้นนาทีที่ ยี่สิบแปด ฮะ อิตาลีก็เริ่มได้มีจังหวะบ้างฮะ เมื่อลอเรนโซ อินซินเย่ฮะ ลองยิงไกลครับ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ บอลพุ่งข้ามคานออกไปครับ แล้วก็อีกจังหวะนึงฮะ อิตาลีเกือบตีเสมอฮะ จากเปเดริโก เคียซ่าคนเดิมครับ ยิงด้วยเท้าซ้ายจากหน้าเขตโทษครับ บอลพุ่งหลุดเสาไปนิดเดียวครับ หลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้ฮะ จบครึ่งแรกครับ ทีมชาติอังกฤษนำทีมชาติ อิตาลีอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ที่น่าชื่นชมก็คงจะเป็นกองหลังครับ ที่รู้สึกว่าจะหนึบมาก โดยเฉพาะแฮร์รี่แม็กควายครับ แล้วก็เดแคนไรส์นะ สามารถคุมกลางได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ในวันนี้ แล้วก็กลับมาครึ่งหลังครับทีที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ อิตาลีได้ฟรีคิกระยะหวังผล และเป็นลอเรนโซ อินซิเญ่ครับ ปั่นด้วยขวาครับ บอลโค้งเฉียวสามเหลี่ยมออกไปนะฮะ น่าเสียดายครับ แล้วก็มาถึงนาทีที่ หกสิบเจ็ด ครับ อิตาลีได้ตีเสมอฮะ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากจังหวะที่โดมินิโกเมลาดี้ฮะ เปิดลูกเตะมุมจากฝั่งขวาครับ เข้ากรอบเขตโทษครับ ไบรอันคริสตันเต้ฮะ หม่งเช็ดลงมาเสาสองให้กับมาโกเบลติครับ พุ่งหม่งเน้นๆ จอแดนพิกฟอร์ด ปัดไปชนเสาครับ แล้วเข้าทางเลโอนาร์โดโบนุชชีนะครับ ซ้ำเข้าตรงตาข่ายไปครับ อิตาลีหนึ่งฮะ อังกฤษหนึ่ง อิตาลีก็ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มคุมแล้วฮะ หลังจากนั้นเป็นทางโบนุชชีเปิดบอลยาวครับ พิกฟอร์ดจะออกมาตัดแต่ช้าครับ ไปโดนโดมินิโกเบลาดี้ฮะโฉบมายิงแต่ข้ามคานไปก่อนนะ ถือว่าช็อตนี้สวยและน่าเสียดายมากครับ ก็หลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับ จบ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต้องต่อเวลากันอีก สามสิบ นาทีเลยครับ แล้วก็ช่วงต่อเวลาก็มีจังหวะบ้างครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นทางอิตาลีได้คุมเกมแดนกลางนะทำให้อังกฤษก็ไม่สามารถที่จะบุกอะไรขึ้นมามากได้ครับ แล้วก็จบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับ ต้องดวลจุดโทษกันครับ แล้วก็เป็นทางอิตาลีฮะที่คมกว่าและเหนียวกว่าครับ เอาชนะทางอังกฤษไปได้ สามประตูต่อสองครับ ในการดวลจุดโทษครับ เป็นแชมป์สมัยที่สองของทีมชาติอิตาลีครับ หลังจากที่ไม่ได้มาทั้งหมด ห้าสิบสาม ปีเลยนะครับ ก็น่าเสียดายทางอังกฤษนะครับที่มาถึงรอบชิงแล้วแต่แล้วเล่นใน บ้านตัวเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถนำถ้วยแชมป์กลับมาตั้งที่เวมบลีย์ได้ครับ แล้วก็ก็ต้องชมฮะทางเซาเกตนะครับ แต่ชมในที่ที่ผ่านผ่านมาที่ทำให้ที่แท็กติกของเขานั้นสามารถพาขึ้นมารอบชิงได้ แต่ก็ต้องพูดง่ายก็คือต้องด่าเรื่องการเปลี่ยนตัวของนักเตะในแต่ละคนนะครับ ซึ่งมันก็น่ามีข้อกังขาเยอะครับ แต่ว่าแท็กติกที่แกมาสู้อิตาลีถือว่าทำได้ดีแล้วครับ แต่เหมือนแกก็ไม่ได้ในระหว่างเกมแกแก้ไม่ดีเท่านั้นเอง ก็คิดว่าแกน่าจะยังอยู่ต่อนะครับ ลุยฟุตบอลโลกรอบหน้า ส่วนทางอิตาลีฮะก็ต้องชมทางโรเบโตมันชินี่ครับ สามารถใช้นักเตะแทบจะทุกคนนะฮะได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆฮะก็ต้องชมจริงๆครับในจังหวะนี้ฮะเรื่องที่ยิงจุดโทษไม่เข้าอย่างที่มีข่าวกันอย่างแรดฟอร์ดซานโชแล้วก็บูโกโยซาก้าครับไม่ควรไปโทษเขาครับ เพราะว่าเป็นทางเซาเกตได้เลือกคนยิงแล้วครับ ก็ด้วยความที่อย่างซาก้านั้นอายุแค่ สิบเก้า ความมั่นใจไม่ได้มีเหลือล้นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ทางแรดฟอร์ดกับซานโชนะครับก็เหมือนกับเปลี่ยนเพื่อมายิงจุดโทษเท่านั้นเองก็ไม่ได้ว่าเขาว่าแต่ก็นับถือในหัวจิตหัวใจฮะที่ยอมที่จะไม่ขัดทางเซาเกตและรับหน้าที่นี้ไปครับทำได้ดีที่สุดแล้วครับ แล้วไปเจอกันในปีหน้าครับฟุตบอลโลกครับ ส่วนอิตาลีก็รักษาฟอร์มอย่างนี้ต่อไปครับสามารถก็ไม่แพ้ใครมาแล้ว ถ้านับนัดนี้ก็เป็น สามสิบสี่ นัดเข้าไปแล้ว ถือว่าสุดยอดมากครับ ลูกทีมของโรเบโตมันชินี่ฮะแล้วก็เป็นทีมที่น่าจับตามองในฟุตบอลโลกปีหน้าด้วยนะครับก็รอติดตามกันครับ ส่วน Man of the Match นัดนี้ฮะก็ตกเป็นของเลโอนาร์โดโบนุชชีนะครับ ก็ต้องตบมือให้จริงๆกับการเล่นเป็นกองหลังที่สุดยอดมาก แล้วสามารถทำได้หนึ่งประตูด้วยครับในนัดนี้ก็แล้วก็สามารถกันได้หลายๆช็อตครับ ซึ่งลีกเซเรียอาก็แกก็ไม่ได้เล่นดีแบบก็ไม่ได้ดีเลยฮะ แต่พอมายูโรครั้งนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆครับ ฟอร์มที่แบบใจชื้นเลยฮะสำหรับแฟนบอลอิตาลีครับ แล้วก็ Player of the Tournament ครับตกเป็นของเจียนลูจิดอนลานูมาครับ แล้วก็ส่วนดาวรุ่งยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของเปรดี้นะครับกองกลางจากสเปนครับ ดาวซัลโวฮะ ก็ตกเป็นของโรนัลโดครับที่ ห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ครับ ส่วน clean sheet ได้มากที่สุดก็ตกเป็นของจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ โกของทางอังกฤษนะฮะ ก็จบกันไปอย่างสวยงามนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นศึกที่ต้องอดตาหลับขับตานอนกันนะครับแต่ละแมตช์นี่จบกันตีห้าเลยนะครับ โดยเฉพาะรอบตัดเชือกขึ้นมาเนี่ย หลายๆคู่ก็จบตีห้าครับ ไม่ต่อเวลาครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถึงขั้นฎีกายิงโดนจุดโทษเลยนะครับ ถือว่าเป็นยูโรปีที่สนุกอีกหนึ่งปีนะครับ ต้องให้จริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสรุปผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งให้กับทีมชาติอิตาลีนะครับ เล่นได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ แล้วก็ทางอื่นก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ยังมีโอกาสให้แก้ตัวอีกในฟุตบอลโลกปีหน้าครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ สามารถติดชมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปกันเลยนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามเพจบอลของผมนะครับ มากับบอลนะครับ ใน Facebook ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร จะมาเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลทางไหนทีมไหนทีมชาติอะไร หรือทวีปไหนหรืออะไรต่างๆ ก็รอติดตามชมกันนะครับ ก็ วันนี้ขอลาตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ see you next time.